สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Bee Magic Tarot กันอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นเช่นเคยก็ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนที่เข้ามาในช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์หรือว่า Super Thanks นะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ค่ะ ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาในช่องขอให้ทุกท่านนะคะจงมีความสุขในทุกๆวันนะคะ และขอให้จงหลุดพ้นค่ะ ขอให้จงหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวงได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ ง่ายดายนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปแรนดอมเช่นเคยนะคะ ให้ไพ่มาเล่าเรื่อง สำหรับเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดให้เข้ามารับข้อมูลข่าวสารนะคะสำหรับกิจกรรมในวันพุธนะคะ วันพุธที่จะถึงในวันที่เก้านะคะ ก็ ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นการพานำทำการขอขมากรรมนะคะ ท่านใดสนใจเข้าร่วมก็เชิญได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะแปะลิงก์ไว้ให้ในโพสต์นะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ในโพสต์ ก็สนใจเข้าร่วมก็เชิญได้ค่ะ จะพา บีจะเป็นคนนำในการ สวดบทขอขมากรรมนะคะ ส่วนท่านใดที่ต้องการจะอ่านดูดวงเช็คพลังงานส่วนตัวหรือต้องการจะเคลียร์ชำระล้างพลังงานมืดดำมืดบอดก็สอบถาม ทาง ไลน์ แอดนะคะกับแอดมินได้นะคะ ส่วนวันนี้มาสู่เรื่องของคลิปเลยแล้วกันเนาะเป็นคลิปแรนดอมค่ะมันเป็นพลังงานโดยรวมเนาะก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรืออาจจะตรงทั้งหมดหรือตรงบางส่วนอะไรเงี้ยก็ให้น้อมรับแต่พลังงานที่ดีที่บวกไปนะคะพอดีไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าไปภารกิจ มานะคะเมื่อวานเบรกก็พักผ่อนทำไปแค่ช่องเดอะรังเกตนะคะช่องนี้ไม่ได้ทำทำเป็นช็อตเอาเพราะว่าไปทำภารกิจมาที่ อุทยานประวัติศาสตร์นะคะ ไปเยี่ยมชมสถานที่เนาะพระ ศรีเทพค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเนาะมรดกโลก อ่า วันนี้กลับมานะคะ ดูซิว่าวันนี้เพื่อนๆที่เข้ามา หรือมีพลังงานดึงดูดให้เข้ามารับข่าวข่าวสารในวันนี้เนาะเป็นใครกันบ้างมาจากธาตุอะไรกันบ้างราศีอะไรกันบ้างนะคะ มา ใบแรก ธาตุไฟค่ะ สามไม้เท้าธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนูค่ะ ก็จะมีคลิปของสีเทพทำมาให้ที่ช่องนู้นนะคะ ก็เข้าไปเยี่ยมชมกันได้แต่ก็มีเป็นในช็อตเนาะ ค่ะ อันนี้ไพ่เหรียญค่ะหกเหรียญ ธาตุดินนะคะมังกรพฤษภ มังกรพฤษภกันในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ คิงถือดาบธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุม The Star คนถือหม้อน้ำค่ะราศีกุมค่ะ The Tower มีอะไรคะจบพังเกิดอะไรขึ้นอย่างกระทันหันกันหรือเปล่า ห้าเหรียญธาตุดินค่ะมังกรพฤษภกัน สองเหรียญ balance นะคะ balance สมดุล ธาตุดินมาหลายใบนะคะอ่าสามดาบ ธาตุลมค่ะ ราชินีอ่าไม่ใช่ราชินีค่ะเก้าเหรียญ มังกรพฤษภกันนะคะธาตุดิน ว่าธาตุดินมาหลายหลายท่านนะคะ หลายใบเลย ก็มีอัศวินถือเหรียญ เหมือนมันมีการจบการพังอะไรเกิดขึ้นอย่างกระทันหันใน ช่วงเวลาที่ผ่านมาของเพื่อนๆหรือเปล่าคะ และอยู่ตอนตอนเนี้ยช่วงเนี้ยอยู่ในช่วงที่ฟื้นฟูอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินก็ได้นะ เพราะมันมีไพ่อัศวินถือเหรียญอยู่ตรงเนี้ย เกี่ยวกับอาจจะเป็นเรื่องการเงินธุรกิจการงานที่เราแบบ อ่า โฟกัสอยู่ทำอยู่มันเกิดเหตุแบบเรื่องไม่คาดฝันเนาะเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้ามองในอีกด้านบางคนบางท่านอาจจะอยู่ดีปุ๊บปั๊บรับโชคมีคนมาส่งมอบ โอกาสทางธุรกิจให้ก็ได้นะ เป็นเหตุที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันนะคะ เพราะว่ามี The Star อยู่ด้วยเนาะแล้วมีราชินีอ๋อชอบมองไปราชินีตลอดเลยเพราะดูเหมือนแบบอยู่คนเดียวโดดเด่นไง <laughs> เก้าเหรียญไงเก้าเหรียญ ปีกวิเวกอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ เหมือนช่วงนี้อยู่ในช่วงที่กำลัง balance พลังงานนะเพราะว่ามีทั้งสองเหรียญแล้วก็ The Star นะฟื้นฟูพลังงานตัวเองอยู่และ balance พลังงานตัวเอง นั่นน่าจะเป็นเคลียร์ปมเนี่ย The Tower เนี่ยไอ้สามดาบเนี่ยค่ะเป็นปมที่อยู่ในใจนะ มันประกบด้วยไพ่เหรียญหมดเลยอะน่าจะเป็นเกี่ยวกับปมเกี่ยวกับเรื่อง เงินเนี่ยแหละค่ะ ปมเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์ที่ต้องหมุนหมุนเนาะเงินหมุนอะไรเงี้ยใช้จ่ายไม่ทันไม่คล่องจากเมื่อก่อนอาจจะแบบว่าเคยมีความคล่องตัวนะแล้วก็รู้สึกว่า ให้ให้ดับไปนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยอาจจะเคยมีหรือเคยไม่มีอะค่ะ มันได้ผ่านไปแล้วให้อยู่กับปัจจุบันขณะให้ เรารู้ว่าเรามีความมั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์พร้อมอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเรายังติดอยู่กับพลังงานของคำว่าห้าเหรียญเนี่ยขาดแคลนน่ะ มันก็จะเป็นการกลายเป็นดึงดูดเนาะ เราจะไม่สามารถที่จะขยับขึ้นมาเป็นเก้าเหรียญหรือสิบเหรียญได้นะคะเพราะว่าพลังงานข้างในเรารู้สึกว่าเราขาดแคลนไงถ้าเราดับความขาดแคลนไปได้ให้ให้กลับมาเป็นตัวเองที่แท้จริงคือเรามีความมั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์พร้อมนะคะ balance พลังงานตัวเองให้ได้ค่ะ บางทีก็ต้องอาศัยแบบ เด็ดขาดชัดเจนเนาะอันนี้ค่ะ ถึงจะได้ออกมาเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงนะเพราะมันมีคำว่ามีไพ่หกเหรียญขึ้นมาด้วยไง พอระดับได้ค่ะจะได้กลับมานั่งแท่นบัลลังก์มีความเป็นเก้าเหรียญเหมือนเดิมนะเก้าเหรียญสิบเหรียญเนี่ยแล้วได้ออกมาเป็นผู้ให้หกเหรียญนะคะ อาจจะเป็นบทของเรื่องของการให้และการรับก็ได้นะคะ ที่จะต้องได้เรียนรู้และรักษาให้ balance นะคะบางทีให้มากเกินไปรับมากเกินไป หรือบางทีให้ให้จนแบบเบียดเบียนตนเองอ่ะหรือว่ามันไปลามไปถึงเบียดเบียนคนอื่นนะคะบางทีก็ต้อง มีการปรับให้ balance นะคะสมดุลให้ดีนะคะเรื่องการให้และการรับนะคะแล้วก็ เหมือนมีการรอคอยเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะให้ดับทั้งการคาดหวังการรอคอยแล้วก็ ดับเรื่องความขาดแคลนไปนะคะแล้วเพื่อนๆจะได้กลับมานั่งแท่นบัลลังก์ตัวเองเนี่ย มีความเด็ดขาดชัดเจนอยู่แล้วค่ะเป็นมีคิงถือดาบแล้วมี The Star นะคะกำลังค่อยๆฟื้นฟูนะคะ ก็รักษาไว้เสถียรนะคะอยู่บนความเป็นกลางค่ะวางวางลงแล้วก็ ไม่ปรุงแต่งว่าเรามี หรือขาดอะไรเงี้ยค่ะอยู่บนความเป็นกลางแค่รับรู้ว่าฉันคือความมั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์พร้อม มันมีความพร้อมอยู่ภายในอยู่แล้วทำพลังงานของเราให้เป็นพลังงานแห่งการดึงดูดเนาะนะคะอย่าส่งจิตออกไปแบบเรียกร้องหรือคาดหวังอะไรเงี้ยบางทีมันจะมาช้าเพราะว่าเรายังดับความคาดหวังไม่ได้นั่นแหละนั่นนะคะประมาณนี้ค่ะ อะค่ะ ประมาณว่าดูดวงใครสักคนหนึ่งส่วนตัว <laughs> ก็น้อมรับแต่พลังงานที่ดีที่บวกไปนะคะ ถ้าพลังงานเอ๊ะดูแล้วไม่ตรงไม่ใช่ ไม่ใช่เราก็กดก้าวข้ามไปได้เลยนะคะ อ่า วันนี้มาถึงว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ถ้ามีคำว่าสมดุลขึ้นมานี่คือแบบชัดเจน <laughs> อ่ะ เนี่ยมีคำว่าโอ๊ยหลงผิดขึ้นมาใบแรก การเปลี่ยนแปลง พลังงานฝ่ายชายนะคะ ดึงแรงไปหน่อย พับไปเลยเมื่อกี้ <laughs> หลงผิด Divine Masculine การเปลี่ยนแปลง Change มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อกี้มันขึ้น The Tower เนาะ เปลี่ยนแบบหน้ามือหลังมือเลย หรือว่าแบบเกิดเหตุกระทันหันไม่คาดฝันมาหรือเปล่าเพื่อนๆนี้ อัปเกรดนะเข้าใจก็จะยกระดับนะคะ ทันที บางทีมันแค่นิดเดียวอะตึกหนึ่งเนี่ยแค่นั้นอะเนาะ ให้ขึ้นมาทั้งสองอย่างเลยนะ มันต้อง balance เนี่ยมันขึ้นมาทั้งพลังงานฝ่ายชายและฝ่ายหญิงอะค่ะ ทั้ง Divine Masculine และ Divine Feminine เลยอะเนี่ยฝ่ายชายอยู่ ซ้ายหญิงอยู่ขวาและตรงกลางคือการยกระดับเนี่ยจะเลื่อนระดับได้ต้องมีทั้งสองพลังงาน balance เนาะ balance นะคะ เส้นเวลา เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยแหละค่ะ <laughs> กลัวมองไม่เห็นความชัดเจน จุดจบจุดจบของอะไรคะ เติมเต็ม อ่าสมการรัก สมการรัก พลังงานที่เท่าเทียมกันนั่นแหละค่ะ สมการรัก อ่ะเพิ่มให้อีกใบ อืมก็มีช่วงนี้นะคะ การจะได้ออกมาเป็นผู้นำหรืออะไรยังไงต้อง อยู่บนพื้นฐานของการแบบทำพลังงานให้ balance นะคะ แล้วเหมือนจากที่เราอาจจะเคยหลงผิดเนาะเหมือนพลังงาน ที่ขึ้นมาวันนี้ที่ไพ่บอกเนี่ย อาจจะเคยหลงผิดนะคะ ติดกับอะไรบางอย่างเข้าใจผิดไปไปโฟกัสผิดจุดอะไปโฟกัสในเรื่องของ toxic เรื่องของนู่นนี่นั่นเนาะหลงผิดอะไม่กลับมาโฟกัสในพลังงานที่ดีเพื่อบวกใช่ไหม เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนแบบ change อะพอเพื่อนๆเข้าใจมันจะมีความก็เรียกมีความชัดเจนไงเหมือนเป็นช่วงเวลามิติเวลาช่วงเวลาเนี้ยอยู่ดีก็อ้าวเข้าใจขึ้นมาเองแบบง่ายๆ <laughs> รวดเร็วและง่ายดายเนาะมีความ change อะแล้วมีความชัดเจน สว่างกระจ่างแจ้งภายในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะเป็นเรื่องของการจุดจบของการที่เราต้อง รู้สึกขาดไงว่าต้องเติมเต็มอยู่ตลอดเวลาเนาะมัน fulfill อะไรเงี้ยค่ะ ทำให้เพื่อนๆ balance พลังงานได้นะสมการรักไง love is love เนาะ ก็พอ balance พลังงานได้พลังงานที่มันเท่าเทียมกันเนาะเราส่งกระแสพลังงานความถี่อะไรออกไปค่ะเราก็ได้รับสิ่งนั้นแหละใช่ไหมคะ อันเนี้ยช่วงนี้ถ้า สามารถ balance ได้นะ ดึงขึ้นมาทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงให้อยู่บนความเป็นกลางอุเบกขาวางได้ไม่ปรุงแต่งต่อ และ เรียกว่าทำตัวเป็นแบบอย่างอะ leader ค่ะ ใครจะตามไม่ตาม ใครจะทำไม่ทำก็เป็นเรื่องของเขาเป็นส่วนของเขานะ แต่ถ้าใครที่เขามองเห็นแล้วว่าเออเราทำแล้วมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี สร้างประโยชน์ให้กับตนเองชีวิตดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวเขาจะมาถามเองว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาก็อ๋อ มาเองอะค่ะ มาถามเองเนาะเราก็แค่แชร์และแบ่งปันไปในวิธีการที่ เราเปลี่ยนแปลงมาอย่างไรเลื่อนระดับได้อย่างไรอัปเกรดได้อย่างไรอย่างรวดเร็วเนาะค่ะ fulfill ยังไงเนาะเพราะมันเหมือนเป็นช่วงนี้ที่มันจะมีความชัดเจนอะไรอะไรในหลาย ๆ เรื่องเนาะเกิดขึ้นทำให้เพื่อนๆรู้สึกอ๋อ ตรงแค่นี้เองเหรอถึงจุดจบแห่งการที่ต้องเข้าใจของบทนี้แล้วใช่ไหม ประมาณนี้ค่ะ มันเรื่องของพลังงานล้วนๆเพราะบางทีอะเมื่อก่อนเราไปหลงผิด อาจจะหลงผิดไม่ใช่เรื่องชั่วร้ายไม่ดีแบบอะไรขนาดนั้นเนาะการหลงผิดอาจแบบโฟกัสผิดจุดอะโฟกัสผิดพลังงานอะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของ toxic เรื่องของความขาดแคลนเรื่องของนู่นนี่นั่นคาดหวังรอคอยเนาะ กลับมาโฟกัสในพลังงานที่ดีที่บวกอะค่ะทำตัวเองให้อยู่ในกระแสพลังงานที่ เป็นความถี่ที่สูงนั่นแหละค่ะจะได้ดึงดูดเข้ามาเองเนาะโฟกัสแต่สิ่งดีๆที่บวกนะคะ โฟกัสแต่พลังงานที่ดีมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา หาเราเองค่ะนะคะและอย่าหลุดจากกระแสพลังงานแห่ง เรียกว่าหลุดจากพลังงานกระแสความถี่ที่สูงพลังงานแห่งความสว่างเนาะ ทำสมาธิโฟกัสในจุดที่สมาธิก็คือมีหลายรูปแบบใช่ไหมไม่จำเป็นจะต้องนั่งหลับตาอย่างเดียวค่ะ ในการทำสมาธิค่ะเพื่อนๆ เอาตามวิธีที่เราถนัดเลยบางคนอาจจะวาดภาพเนาะทำงานศิลปะ งานประดิษฐ์ อะไรเงี้ยค่ะ หรือบางคนชอบอ่านหนังสือก็โฟกัสในส่วนที่ หนังอ่านหนังสือ แต่ ก็เป็นการอะไรคะส่วนนี้ก็คือเป็นการฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะทำให้โฟกัสทำให้ มีจิตตั้งมั่นอะสมาธิ และทีนี้มันจะไปสู่การวิปัสสนาได้ไงบางคนก็งงว่าฉันอยู่ในชีวิตประจำวันฉันจะวิปัสสนาได้ยังไงล่ะจะเข้าใจได้ไงถ้าไม่นั่งหลับตาก็ อะไรที่เข้ามากระทบในเหตุการณ์ต่างๆอะไรที่เข้ามาอย่างเช่นเรานั่งอ่า ประดิษฐ์งานฝีมืออยู่อยู่ดีเกิดอ่าใครวิ่งมาชนอะไรเงี้ยหรือ ร่วงหล่นไปแล้วเรารู้สึกอะไรอะแค่ ดูเวทนาดูความรู้สึกของเราค่ะรับรู้ดูว่าเรารู้สึกอะไรกับเหตุการณ์นั้นอ๋อแล้วกลับมาดูอ๋อเรายัง มีความรู้สึกชอบไม่ชอบโกรธอะไรเงี้ยค่ะก็กระดับไปก็เป็นการฝึกวิปัสสนาแล้วแบบง่ายๆในชีวิตประจำวันเนาะ คือตามรู้ดูความรู้สึกของเรานะขณะนั้น และจะให้โฟกัสก็หาสิ่งที่เราชอบที่เราทำนะเป็นการทำสมาธิค่ะได้ทุกอย่างเลยนะคะ จดจ่อแต่ในจดจ่อในพลังงานที่ดีที่บวกเนาะไม่ใช่จดจ่ออ่าในบางเรื่องนะคะมันก็ได้สมาธิเหมือนกันแต่มันจะเป็นความถี่ที่มันจดจ่อไปอ่ะ โฟกัสผิดที่ไง <laughs> ประมาณนี้แหละนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ change แบบเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้นะคะ เหมือนเป็นการจุดจบอะที่เพื่อนๆรู้สึกว่ามันมันขาดอะมันมันได้เติมเต็มแล้วอะมัน fulfill แล้วอะตอนเนี้ย เนาะก็ทำประมาณนี้ค่ะที่ไพ่มาบอกเนาะ เพราะว่าอะไรคะ เดิมแท้เราเป็นเหมือนกันหมดอะค่ะ พลังงานเราอะสว่างกระจ่างแจ้ง พลังงานเดียวกันหมด เพราะเรามาจาก พลังงานต้นธาตุกำเนิดเดียวกันนะคะ มันอยู่ที่ว่าใครเกิดนานเกิดไม่นาน มีการเคลือบของอัตตาตัวตนอีโก้นู่นนี่นั่นมามากมาย ไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะ มันก็ต้องลอกไป บางทีมันเคลือบเพราะการไปสร้างสังขารไปปรุงแต่งเขียนนิยายกันมากมาย ปรุงอาหารไว้หลายขนาดเลย ต้องไปกินไป ไปแสดงไปเล่นนะคะ มันก็เลยต้องไปเคลียร์นู่นนี่นั่นนะคะ ทีนี้ถ้าไม่อยากไป แสดงอีกแล้วเหนื่อยเหนื่อยแสดงก็หยุดสร้างสังขารนะ หยุดปรุงแต่งนะคะ หยุดปรุงแต่ง กับเหตุการณ์ต่างๆนะ แล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะอยู่กับตนเองดู อารมณ์ดูความรู้สึกของตัวเองนั่นแหละค่ะ เพราะว่า เหนื่อยไหมที่ต้องไปเคลียร์ต้องไปเจอจัดการตัดพันธกรรมนู่นนี่นั่นกู้กรรมเจ้ากรรมนายเวรนู่นนี่นั่น เพราะว่าเราไปปรุงกันไว้เองนั่นแหละค่ะ เนาะจบที่เราเบาที่สุดนะคะ เราจะได้อ่ะ กลับเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริงไปสู่จิตเดิมแท้ นะคะได้อย่างรวดเร็วถ้าใครมีเป้าหมายในส่วนนั้นเนาะก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ทางจิตวิญญาณของแต่ละท่านนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าไพ่พันตามาบอกอะไรเพิ่มเติมไหม ก็อันนี้มันก็แล้วแต่วัตถุประสงค์นะแต่ละท่านนะคะไอ้ใครฟังแล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่ก็กดก้าวข้ามกดข้ามไปได้เลยค่ะเพราะว่ามันเป็นพลังงานบางทีคลิปบีส่วนใหญ่มันเนี่ย เฉพาะกลุ่มอะเหมือนเฉพาะเจาะจงไม่ใช่แบบว่าเป็น แมสเนาะ เฉพาะเจาะจงอะค่ะไม่ได้ แต่ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาจะฟังแล้วเข้าใจนะคะก็คือเข้าใจ เนาะ ประมาณนี้ค่ะ <laughs> คนหนึ่งฟังแล้วเก็ตฟังแล้วตื่นน่ะแล้วไปช่วยเหลือผู้คนรอบข้างผู้คนที่ รายล้อมเขาละพลังงานมวลรวมได้ยกขึ้นมาจากคนคนหนึ่ง แล้วก็ค่อยกระจายออกไปนะคะก็ถือว่าที่สุดของการได้สร้างได้ช่วยแล้วค่ะเนาะ เน้นคุณภาพค่ะ มาค่ะมาต่อ <laughs> เรียนรู้ค่ะเรียนรู้เนาะให้เรียนรู้นะคะเข้าใจว่าต้องโฟกัสอะไรยังไงใช่ไหมช่วงนี้อ่ะมา ใบต่อมา กรวดน้ำนะอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำ พูดทีเดียวนะคะอันนี้อะไรคะ แก้วตาดวงใจเอ้ขึ้นมาหลายคลิปเนาะแก้วตาดวงใจ เตรียมตัวนะในการที่จะเลื่อนระดับเห็นไหมต้องเตรียมตัวให้พร้อมเนาะ หน้ากากนะ ขอสับอีกรอบเนี่ยถ้าดูคำว่าหน้ากากดูดีๆเนาะ จริงๆแล้วเราเป็นอย่างเงี้ยเราก็คือความว่างนี่แหละ แต่มันอยู่ที่ว่าจะสวมอะไรลงไปแปะบนตัวเรานั่นแหละเป็นการแสดงสภาวะต่างๆแค่นั้นเองเนาะ ตามสถานที่ตามบริบทตามสถานการณ์ เดท นิดนิรันดร์ เรียนรู้เนาะเรียนรู้ว่าทุกอย่างทั้งหลายทั้งปวงมันก็เกิดแล้วก็ดับไปมันอนิจจังนะมันไม่เที่ยงนะคะเรียนรู้ นะคะ อย่าไปหลงผิดยึดติดกับอะไรที่ ทุกอย่างล้วนอนิจจังนะ ทุกอย่างทั้งหลายทั้งปวงเกิดแล้วมันก็ดับอะค่ะ อดีตเกิดแล้วมันก็ดับไปแล้วค่ะ ปัจจุบันเดี๋ยวก็ดับค่ะ อนาคต พอมันเกิดเดี๋ยวมันก็ดับเหมือนกันค่ะ ให้อยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ นี่อะไรคะ ฝันร้ายนะ อย่าไนท์แมร์เนาะ ฝันร้ายเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณที่จากไปหรือเปล่าคะ ก็ ให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขานะคะ บางทีเขามาหาแล้วเราแบบว่ามัวแต่กลัวอยู่ค่ะ กลัวแล้วก็ไม่ได้ไปไหน ให้ ทำบุญกรวดน้ำไปให้เขานะคะ ถ้า อ่า ไม่สะดวกในการทำบุญก็การสวดมนต์ทำสมาธินะคะ เรามีร่างกายเรามีลมหายใจทุกคนนะคะ ทำกันได้หมดค่ะ แล้วก็ นั่งสมาธิเสร็จสวดมนต์เสร็จนะคะ บทที่ชอบ แล้วก็สวดมนต์อุทิศส่วนกุศลไปให้เขา อ่า กรวดน้ำค่ะ สวดกรวดน้ำ เพราะบางพลังงานบางดวงจิตอะค่ะ มันขึ้นมาชัดเจนว่า คนที่จากไปแล้วเนี่ย เดทเนี่ย เหมือนเขามาหลอกหลอนมาทำให้เราฝันร้ายนะบางที เพราะว่า เขาต้องการพลังอะค่ะ เขาขาดพลังบุญ แล้วบางคนเราแผ่ส่งผ่านไปทางจิตเราโดยตรงเขารับไม่ได้ เพราะว่ามันความถี่มันรับกันไม่จูนกันไม่ติดอะ ก็ต้องอาศัย อ่ะ น้ำอะค่ะ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พญายมราชเนาะ กล่าวถึงท่านให้ท่านเป็นผู้สื่อกลางในการน้อมส่งบุญไปให้กับดวงจิตดวงวิญญาณนั้นที่เขามา หลอกหลอนเรานั่นแหละค่ะ บางทีเขาตามมาเพื่ออะไรคะ ให้เราส่งบุญไปให้เขาอะ บางทีมาขอ แต่ว่า มันสื่อกันไม่รู้เรื่องไง ก็มาเป็นภาพวับๆแวมๆ บางทีมาเป็นภาพในสิ่งที่เขา ขณะที่เขาจากไปอะ บางทีแบบไปนู่นมานี่ นู่นนี่นั่นเดินทางมาแล้วแบบมีติดมีเกาะมาเนาะ วิญญาณที่ พวกล่องลอยอยู่ตามสถานที่ต่างๆ อาจจะไม่ใช่ญาติเราก็ได้ หรือคนที่เรารู้จักก็ได้นะคะ แต่เขาขาดอะ ขาดพลังอะค่ะ ก็ส่งบุญให้เขานะ เพราะไม่งั้นก็จะทำให้ เราทำให้เราฝันร้ายอะ นอนไม่หลับเนี่ย จะเครียดเนาะ ประมาณเนี้ยค่ะ ก็ กรวดน้ำส่งให้เขานะคะ จะได้ผ่อนคลายนะคะ สำหรับอันนี้ดูเหมือนเป็นพลังงานเจาะจงเนาะ เพื่อนๆใครนี่รู้สึกว่า เอ๊ะ คือฉันหรือเปล่าก็ลองนะคะ ลองเนี่ย เอ๊ะ มันมีคำว่าคุณไสยขึ้นมาด้วย คืออะไรคะ เซฟวิ่ง เก็บออมนะ ขอขยายคุณไสยคือ <laughs> อ่า หักดิบ หักดิบอะไรคะ แล้วจะฝันดี อืม อาจจะมีดนตรีประกอบนะคะ มี น่าจะมีงานอยู่ละแวกนี้ ดูแล้วมีคำว่าคุณไสยขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆบางคนเนาะ มันมีหลายพลังงาน บางคนอาจจะแบบฝันร้ายนอนไม่หลับนะคะ ทำ ทำบุญอุทิศส่วนกุศล สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะ วิธีในการสร้างกุศลนะคะ มันทำได้หลายอย่างเนาะ ง่ายๆก็สวดมนต์นั่งสมาธิค่ะ แล้วก็ อุทิศให้เขาได้เลยเนาะ ไม่ต้อง อ่า ไป ออกไปทำบุญที่ไหนนะคะ ทำบุญอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ และมีคำว่าขึ้นสาย คุณไสยขึ้นมาเมื่อกี้ บางคนนะ เหมือนเพื่อนๆเหมือนมีความข้องเกี่ยวกับพลังงานด้านนี้นะคะ ว่าคุณไสยมันจะทำให้เราเครียดนะคะ เหมือนคุณไสยนี้ส่งมา มันอยู่ที่พลังงานเราค่ะ มันมีคำว่า saving กำลังดูว่าไอ้ saving นี่คืออะไร ให้เก็บออมอะไรคะ พลังงานที่ดีที่บวกไว้หรือเปล่าคะ ตอนนี้เหมือนเป็นให้เตรียมตัวน่ะ มีข้างบนมีคำว่าเตรียมตัวใช่ไหม เตรียมตัวในการที่จะ อ่า อาจจะมีพลังงานบางอย่างเข้ามาเนาะ ให้เราจัดการแบบว่า แล้วไม่มีคำว่าหักดิบขึ้นมา คืออะไร หักดิบ โป๊ะ คือมันบางทีมันต้องเด็ดขาดอะ ในพลังงานบางอย่างมันเด็ดขาดชัดเจน เพราะบางคนบางทีอะ เหมือนพอ พอเข้ามา อ่ะ เมตตา เมตตาบารมีเป็นหลักนะคะ จริงๆแล้วนะ เมตตา แล้วก็ อ่ะ ปล่อยวาง วางลงนะคะ แล้วก็เคลียร์ตัวเองเนาะ แต่บางทีบางอย่าง ถ้าเขาไม่หยุดอะ บางคนบางพลังงานมันไม่หยุดก็ต้องมีการ แต่ครูครูบาอาจารย์เราจัดการเองนะ ถ้าเราทำพลังงานดีๆอะค่ะ ท่านปกปักคุ้มครองเราอยู่แล้วค่ะ นอกจากมีวาระร่วมกันนะ มันต้องโดน มันต้องได้สัมผัสอะ มันก็จะได้รับนะ บางทีอะ ให้เราเน้นหลักค่ะ อุเบกขา เมตตา วางลง ปล่อยวาง และก็เตรียมพลังงานตัวเองให้ดีนะ ให้แข็งแกร่งนะคะ และตัวนี้ค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาค่ะ เราก็สามารถหักหรือจัดการได้หมดนะ เรียกว่าเด็ดขาดเลย โป๊ะเข้ามาก็สะท้อนออก สะท้อนออก สะท้อนออก ก็ set intention นะ พลังงานใด ไม่ใช่พลังงานของเรา พลังงานมืดดำมืดบอด พลังงานใดไม่ใช่พลังงานของข้าพเจ้า ขอไม่รับอะค่ะ มาจากทิศทางไหนก็ให้กลับไปทางนั้นเนาะ เราไม่ได้ทำอะไรใส่เขานะ แค่แค่ว่าไม่รับไง ส่งอะไรมาก็ไม่รับไงคะ ไม่รับค่ะ ส่งกลับค่ะ ส่งกลับ ไปยังต้นตอนะคะ เพราะก็เราไม่รับไงคะ แต่เราไม่ได้ทำอะไรใครนะ เราแค่ไม่รับอะค่ะ แต่บางทีเอามา มาได้เมตตาฉัน เอ่อ อะไรเงี้ย บางทีสังขารมันจะไม่ไหวนะคะ บางทีเมตตามาก มากเกินก็ต้องอยู่บนความ balance นะคะ ต้องรักตัวเองด้วยนะคะ ต้อง protect ปกป้องพลังงานตัวเองนะคะ สร้างเกราะขึ้นมานะ คุ้มกันด้วยความแข็งแกร่ง คือ saving อันนี้มองว่าเป็นการ saving พลังงานอะ ตอนนี้ทำพลังงานให้ดี ให้แข็งแกร่งนะคะ เนี่ย แล้วก็น้อมถึงครุนะคะ ให้ท่านลงมาช่วยปกปักคุ้มครอง เพราะบางที เอ๊ะ ทำไมครูครูบาอาจารย์ไม่ช่วยเลย บาง บางเรื่องบางอย่าง ถ้าเราไม่ร้องขอไม่สามารถมาก้าวก่าย เขาเรียกว่าก้าวล่วงกันได้เนาะ ต้องร้องขอนะคะ น้อมพลังงาน น้อมครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาช่วยค่ะ นะคะ บทสวดมนต์ก็ ก็มีมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ ป้องกันพวกนี้ได้ เอาจริง ถอดถอนได้นะคะ ตั้งจิตให้มั่นเนาะ และเพื่อนๆจะนอนหลับฝันดี ไม่ทุกข์กังวลหรือเครียดกับไอ้เรื่องพวกนี้อีกต่อไปค่ะ ถ้าเราแข็งแกร่งแล้วไม่มีอะไรมาทำเราได้ค่ะ ไม่มีอะไรที่จะเหนือไปกว่าพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะ อันนี้เหมือนมาวนมาอีกแล้ว ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้แล้วค่ะ พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเนาะ แค่คิดจะทำร้ายทำลายทำให้ผู้อื่น อ่า เจ็บป่วยเครียดอย่างนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าศีลเขาไม่ครบอยู่แล้วค่ะ คนที่แค่ศีลห้ายังไม่ครบจะมาสู้อะไรกับพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพบารมีของพระพุทธเจ้าได้ค่ะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ไม่มีทางเป็นไปได้เลยค่ะ ห้าข้อยังเอาไม่อยู่เลย จะมาสู้อะไรกับศีลของนะ แค่นี้แหละค่ะ แข็งแกร่งอะ แข็งแกร่ง อย่าไปว่าโอ๊ยฉันไม่ไหวอะไรเงี้ย ก็แข็งแกร่งค่ะ เมตตานะ อุเบกขาวางลงนะ แต่ก็ต้องสร้างเกราะตัวเองด้วยนะคะ ไม่ต้องไปหาต้นตอใครทำอะไรยังไง เพราะการ set intention ค่ะ พลังงานไหนไม่ใช่พลังงานของเราขอไม่รับ มาจากทิศทางไหนให้กลับไปทางนั้นค่ะ แค่นั้นเอง ไม่ได้ทำร้ายใคร แค่ส่งกลับ เพราะถ้าเขาไม่ส่งมาเขาจะไม่ได้รับกลับไปแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ เปิดหน้าท้าชนค่ะ ประมาณนี้เลย <laughs> ถ้าใครเจอเหตุการณ์นี้เนาะ อันนี้พูดถึงคนที่โดนนะคะ หรือใครที่อะไรเงี้ยค่ะ ตัดวาระกรรมกันไปค่ะ ไม่งั้นก็วนเวียนกันนะไม่จบไม่สิ้นเนาะ มาเจอกันอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ เพราะว่าอะไรคะ ไปสร้างสังขารปรุงแต่งต่อ เอามาทำฉันใช่ไหม ฉันต้องทำกลับ อะไรเงี้ย เมื่อไหร่จะหยุดอะคะ เมื่อไหร่มันจะจบ อุเบกขาค่ะ วางลงที่เรา เราแค่ไม่รับ แล้วเราก็เคลียร์พลังงานเรา ทำพลังงานให้เต็มให้ฟู สร้างเกราะป้องกันให้ดี ไม่ว่าจะพลังงานใดๆ ก็ไม่สามารถมาทำร้ายทำลายเราได้อะค่ะ แต่ถ้าใครที่เขาอะดับในส่วนของเขาไม่ได้ มันก็เป็นส่วนของพลังงานเขาที่เขายังคงดึงดูดพลังงานที่ดีที่ลบความรู้สึกอะไรต่างๆนานาในตัวเอง เขาดับไม่ได้ก็เป็นส่วนของเขานะคะ ไม่ใช่ส่วนของเรา แต่เรา ฉันไปแล้ว ฉันอโหสินะคะ หลักก็เมตตานะคะ ไร้เงื่อนไขเนาะ อโหสิ วางลง อุเบกขา ไม่ต้องไปหาต้นตอค่ะ เพราะว่ายังไง ใครส่งมาเขาก็ ถ้าเราไม่รับของขวัญนั้นก็ตกอยู่แค่ผู้นั้นใช่ไหม คะ แค่นั้นเองอะค่ะ ที่มีพราหมณ์เข้ามาเนาะ พราหมณ์มาขอพบพระพุทธเจ้า เพราะว่าลูกหลานในตระกูลพราหมณ์นั้น อันนี้เป็นเรื่องเล่าชาดกเนาะ สมัยพุทธกาล เล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ไปได้เรื่องราวนี้มาจากตอนไปปฏิบัติกับที่สถานปฏิบัติธรรมของท่านอาจารย์โกเอนกานะคะ ก็เป็นคำสอนนะคะ ธรรมบรรยายในช่วงค่ำ พราหมณ์ก็มีความรู้สึกว่าลูกหลานไม่เข้าสู่พิธีกรรมที่เคยฝึกปฏิบัติกันมาเลย ก็จะทำไงล่ะ จะต้องมีความขึงขังโกรธแค้นดุเดือดไปหาพระพุทธองค์เนาะ คือด่าใส่ไว้ก่อนอะ ด่าฉัน ฉัน สาดกระสุนใส่แบบพุบพับพุบพับแล้ว พระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าก็ถามกลับเพียงคำเดียวว่าพราหมณ์ เป็นคนที่รู้จักใช่ไหม และมักจะมีคนนำของขวัญมาให้ใช่ไหม แล้วถ้ามีคนเอาของขวัญมาให้ แล้วถ้าพราหมณ์ไม่รับ แล้วของขวัญนั้นมันตกไปอยู่ที่ใคร พราหมณ์ก็ตอบกลับว่า มันก็ต้องตกแก่ผู้รับนั่นแหละ <laughs> ด้วยความที่เขาน่าจะเป็นมีบุญไง บารมีของเก่าสะสมเนาะ ไม่งั้นไม่ได้เป็นหัวหน้าพราหมณ์แล้วก็เป็นเศรษฐีเนาะ เขาก็เก็ตและเข้าใจแล้วก็กลายเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้ามาสู่สำนักของพระพุทธเจ้า <laughs> ฝึกปฏิบัติเข้าเส้นทางนี้เช่นเดียวกันนั่นแหละค่ะ ประมาณนี้เนาะ เนี่ย ฉันใช้อะไรคะ พระพุทธเจ้าใช้ความอะไรคะ เมตตาค่ะ เมตตา รับรู้ดูแล้วก็ใช้การตั้งคำถามย้อนกลับไป ประมาณนี้ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีความสุขในทุกๆวันค่ะ และขอให้จงหลุดพ้นค่ะ ขอให้จงหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวงได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อ่า ถ้าวันพุธใครสนใจเข้าร่วมขอขมากรรมก็เชิญนะคะ เดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะทำไว้ให้ในโพสต์นะคะ แปะลิงก์ไว้ให้ในโพสต์ของช่องทั้งสองช่องนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ